สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มานานจนแฟนๆถามถึงแล้วสำหรับลูกทุ่งสาวญาณิ ท็อปไลน์ล่าสุดได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ
เพลงใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่าไม่โสดแต่โคตรเหงาค่ะ ตอนนี้อยู่ในตอนการเตรียมถ่าย MV แล้วนะคะ เพลงนี้ต่อจากลูกสาวชาวนาเกือบ 4 ปีเลยค่ะ เพลงนี้ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ ไม่โสดแต่โคตรเหงาเป็นเพลงออกแนวแบบลูกทุ่งสมัยใหม่นิดนึง อยากลองเปิดใจให้ลองเปิดใจฟังญาณิในแนวนี้ดูนะคะว่าจะห่างหรือว่าต่างจากลูกสาวชาวนายังไงบ้างนะคะงานเพลงนี้ไม่โสดแต่โคตรเหงา เรื่อง MV ก็อยู่ในขั้นตอนการเขาเรียกว่าเหมือนวางว่าหนูอยากได้แบบไหน แล้วก็กำลังคุยกับพี่ๆในบริษัทแล้วก็ทีมงานอยู่ค่ะว่า อยากได้เป็นแนวไหนดี ให้เป็นแนวที่เราไม่เคยเห็นในท็อปไลน์มาก่อนอยากลองให้แบบว่าพลิกดูแบบไม่เป็นเส้นเรื่องอาจจะแบบเป็นซิงค์แต่ว่าสดเลยอะไรประมาณนั้นค่ะ ตอนนี้กำลังวางอยู่ว่าอยากได้แบบไหน เสื้อผ้าหน้าผมล่ะ ก็เรื่องการแต่งตัวทุกที่จะเคยเห็นเป็นแบบเสื้อแบบกักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ทิ้งแนวเดิมก็คือสไตล์แบบความแบบเท่ๆห้าวๆอยู่นะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบตัวหนูมากที่สุดแล้วรอติดตามได้เลยค่ะ ไม่โสดแต่โคตรเหงาค่ะ ตอนนี้สามารถฟังได้ที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ ขอได้เลยนะคะ ไม่โสดแต่โคตรเหงาญาณิ ท็อปไลน์เท่านั้นนะคะ
ไปค่ะ ตอนนี้ไปหาฟังแบบ audio ตามคลื่นวิทยุกันไปก่อน ส่วน MV จะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย